สวัสดีครับผม ตอนนี้แอดก็มาอยู่ วัดปู่สี่หกเนาะครับท่านผู้ชม เลขปู่สี่หกงวดที่แล้วก็ ก็เข้าเนาะครับท่านผู้ชมปู่ก็ให้เจ็ดสองหาเนาะครับเนาะ มันก็เข้า เจ็ดสองเต็มๆเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปตาม ต่อเนาะครับเนาะงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสี่เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยว ไปตามครับรับไปชมกันว่าปูขึ้นป้ายไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปส้มไปเป็นแนวทาง เสียงโศกเบิ้งงวดที่แล้วเลขปูกับเขาเจ็ดสองเต็มๆได้ละ
โอ้ยมันก็งานเอาเลย เขาบ่ย่านเรื่องหมดนะ นายทุน แพงบ่แพงบ่ซื้อมันเพราะว่ามันจะขยายไปกับคนที่
นานมาละพ่อเราอะไรกัน
อืม
ได้ปะ
เป็นเธออยู่ ไล่กับผู้คนอยู่จ่อย
โอ้ได้หมดสุคนเลยบ่ ก็ได้หมดต้นเนาะ ปูก็ให้เจ็ดสองหาเนาะ ก็เข้าเจ็ดสองก็เข้าเต็ม
อ่าเป็นสามตัวเป็นหกตัวเลย
ๆอืม
เจ็ดสองห้า
อืม ทวนก็ให้เจ็ดสองหา
รถไฟแดงเด้ที่เขาเจ้ามาเก็บนี่
เอาที่ใครเจ้ามาเจียมป้ายแดงตัวใด หาซี่เลย ปาด
หกสี่ห้าสี่
หกสี่หาสี่ก็ โอ้คนก็ถือหลายตัวสั่นเลย
บ่ว่ากันจะ
ถือหลายตัวก็ เขาเจ้ามาเจิมรถกันเลขกันหาสี่
บ่ว่าจะอันตะเฮาเด้อในกรุงเทพลูกเขาก็บ่ได้คือกันได้มันรวยแล้ว
โอ้บ่ได้บ่ ซื้อบ่ได้บ่
ได้เลี้ยงหมื่นก็ได้ห้าพันนึง
โอ้เขาจ่ายเครื่องคาโอ้จ่ายเครื่องคา
มันแห่งพวกขายบ่บ่บ่บอกหน่อยกับบอกสองล้านกว่า
ปาด
อยู่แถวต้นเขาขายเป็นบาทละ
เขาขายเป็นบาท
สิบบาทเจ็ดร้อย หมวดหกร้อยก็มีมันบ่บ่คือกันคนละ
เลขปูเขาเลขปูนก็เจ้ามาเจิมรถกับสี่หาหาสี่
โอ้ย
เลขเพิ่น บาทนี้เลขปูขึ้นป้ายก็ เจ็ดสองหาเนาะ
อืม
เลข
เอาบัดแล้วจะมึงจะมาทายคือจัง
เอ้า
เจ็ดสองห้า
ตอนมาทายก็เจ้าพระจะมาเจิมรถเนาะ
ถ้ามาเจิมรถ
เขามากเขามาเร็วแล้วกับมันมากันกับมันนั่น
ที่นี่ป้ายแดงเมื่อเจิมสองเทื่อเลขออกสองเทื่อ
อื
พุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่นว่าป้ายแดงมา
ม
เดี๋ยวก่อนก็ได้
เจิมสองเที่ยก็ เลขเข้าสองเที่ย
นี่แม่
งวดนี้ก็
บ่มัน
ที่แล้ว
บ่บ่เป็นหยังดอกพอมันจำได้แล้วมาดูมาดูมันจำได้แล้ว
ตัวแรกมันใช่อีนี่วะ
โอ้นั่นอยู่ใส่กันยึดใส่
มันบอกก็เขียนไว้งวดนี้
เออ
อีคิวเอาไว้นั่นละงวด
นั่นน่ะปูมันขึ้นป้ายไว้ให้แล้วน่ะ ปูมันขึ้นป้ายไว้แล้วล่ะ เลขหนึ่งคือเลขเจ็ด
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งบ่
อืม
หนึ่งเจ็ดสาม
อืม
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดสาม สามแปดห้า เจ็ดสี่กับสองแปด โอ้แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
แปดห้าได้เลขกัน
ฮะอันใดก็พอ
แปดห้าในยูทูบออกมาเพื่อเป็นเลขกันบ่
อ๋อแปดหายังเป็นเลขกันอีกแล้วบ่
หลัง
ที่กันคู่งวดแท้
ส่วนคนบอกอีว่าน
ดังคู่งวดละจ้า
โอ้แปดหาดังคู่งวดดิ อืม
กันคู่งวดคู่งวดคู่เฮาคือเฮาเดียว
กันคู่งวดเขากันไว้คู่งวดนั่นน่ะ
ยานออกเจ็ดสอง ยานออกเจ็ดสองตัวเก่าหน้าแนวตั้ง
อืมแคปหน้าจอไว้เนาะครับท่านผู้ชมนี่เลขปูสี่หกเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วอันเจ็ดสองเขาตรงๆเลย เป็นแนวทางเสี่ยงโชคใส่งวดวันที่สิบหกมิถุนายน
อยู่กับดวงมันละเอารอด
เออแม่นอยู่พออยู่กับดวง
อยู่กับดวง
พอเว้าถึงเนาะ
อืม
พอก็ซื้ออันซื้อทหารสองเด้
อืม
ซื้อทหารสองนี่บัดอันเจ็ดสองบ่เอาเด้
อ่าใครสำคัญ
ซื้อหาสองสองหา
อืม
เจ็ดสองบ่เอาแล้ว
มันหลังแว่กันดวงมันบ่ทันมี
เออแม่นอยู่ ดวงบ่มี
กันดวงมีแล้วมันตึบเลย
นั่นได้เลขปูนเด้เอาทำแม่บาทนี่เลขปูขึ้นป้ายให้ลอตลอตเตอรี่ก็มานั่งถ่าล่ะ เออ ลอตเตอรี่เพิ่นก็มานั่งถ่านั่งคอยล่ะเพิ่นเอาเงินแสนเงินล้านมาให้ ป้าลอตเตอรี่
บ่มีดอกเดี๋ยวคนกินข้าว
ลอตเตอรี่เจ้ามาอย่างหลายมันจังมาขึ้นหลายเต็มแผงเอาโลด
มันจะมาจ้ะ
อืมมัตมาติเต็มแผงเอียดเลย
มันก็ขายมื้อแรก
เอาพอเพิ่นนั่น เพิ่นมาจากไสมาอั่น เพิ่นมาจากจังหวัดใด
ไทย
เพิ่นมาเบิ่ง
อำเภอบ้านม่วง
เพิ่นมาเบิ่งดวงบ้านม่วงพุ่นน่ะ โอ้มาไกลเนาะ ไกลอยู่เด้
มันบ่ไกลเด้อเนี่ย
บ่ไกลแล้วรถขี่รถ <laughs>
ว่านแต่ว่าเป็นเงินก็ยังไง
อืม
มันมาผมมาเรื่องมันจะเสียหาบ่คิดแต่
โอ้เพิ่นมาหาปู่คุมื้อ
มาดังแล้วเพิ่นฟ้ากรุงเทพมันดังแล้วเด้
มา อ๋อ แม่นอยู่ปู่เว้าสู่ฟังอยู่ว่า แถวโคราชแถวสุรินทร์บุรีรัมย์ก็มา
มาหมด
ตลาดบุรียังมาเนาะ
ราชบุรีก็มา
ราชบุรีก็มามาหาปู่อืม
ที่บน
มาเสริมดวง ดูดวง
ดูดวง เป็นบ้าเป็นบอเป็นกับพัวเลยเศร้าอย่างแจ้งเนาะ
อืม เป็นบ้าเพิ่นกับปัว
เพราะว่าไอ้แท่งน่ะโซ่กับมันคือบ้านหกบ้านคำว่าพ่อกับมองมันเคลื่อนมาเป็นบ้าน
อืม เศร้าเสยดิ
เศร้า ถือเราไปเห็นมันบ้าน
กาฬสินธุ์เนี่ยสองคนว่า
เราก็เลยสินนี่
โอ้กาฬสินธุ์ก็มา
เข้าเลย
มันใกล้โพดน้ำมันเนี่ย เป็นว่าขายดอกมือละสามสี่ห้าเที่ยวคนมาหากัน นั่นนะ
อันนี้ปู่เอาอัน ปู่เอาซ่องมาเฮ็ดป้ายมันตัวน้อยโพด ต้องซื้อกระดาน <laughs> เนาะ ต้องซื้อกระดาน ต้องซื้อ
มันมีอยู่ว่า
ต้องซื้อกระดานคือปู่ไสว่านนี่
อืม
เห็นว่าปู่ไสว่านขึ้นกระดานบักใหญ่
อันนี้กระดานใหญ่มันได้เขียนหลายตัวนี่นะ
มันสิละเรียกมันสิหลายบ่
ที่หลาย
<laughs> เอาซ้ำนี่บ่อันเอา
แล้วครับนี่
เอาซ้ำซองจดหมายนี่บ่เอาซ้ำซอง
แค่นั้นสาม สามตัวมันก็เป็นหกประตูเลยดิ
โอ้อันนี้อันนี้ขั้นตัดเลนก็บ่ได้น้อยแล้วนะ
สี่คนกันอยู่ ว่า
ขั้นตัดเลนหกประตู
มันก็สิบสองตัวแล้วเรียกสามตัว
โอ้ช่วงนี้เลข ช่วงนี้เลขเลขปูเข้าคู่งวดเนาะ
เอาหางวด
บาทหางวดแล้วเนาะแม่นบ่
มีงวดที่หกกับเขา
เออนี่เข้าหางวดบาทมาตามงวดที่หกบาทนี่ท่านผู้ชมเอ้ย
เที่ยงดวงรถตัวท่าน
โอ้ตัวเทิงเสียงดวงเลยแม่นบ่
เที่ยงดวง
นั่นแหละตัวเรื่อง
โอ้
ไม่เป็นไม้
หนึ่งเจ็ดสามเนี่ย
โอ้ตัวหนึ่งเจ็ดสามติ
แต่ก่อนมันก็อยู่ขนาด
เออแม่นอยู่ แต่ว่าเลขปูออกแต่ตัวหน้าเบิดเดะ
ออกตัวนา
เออออกตัวหน้าประจำเลย ตลอดเลยเลขหน้านี่ คันตัดเลนหกประตูเฮ็ดจั่งใดก็บ่ขาดทุนเนาะ
บ่บ่
อย่าไปว่าตัดเลนตัวหน้าตัวหลังแม่นบ่
ว่าเรียนรถสามตัวเป็นของประตูเลย
เออแม่นอยู่พอ
กับหน้ากับหลังด้วย
อืม
มันเลือกกันเฮามันราคามันแพงอยู่หรอก
แม่นอยู่มันบ่คือ
บ่คือเรียกในกลุ่ม
บ่คือในเมียงเนาะ
บ
ใน่เมียงขายร้อยละโอ้ขายอันบาทละเนาะ
วันละ
บาทละ บ้านเฮาบัด
สิบบาทนี่บ้านบ้านในแม่งนี่ลูกก็ขายอยู่เลยนี่
อืม
บางคนให้หาให้หกร้อยอย่างนี้
อืม
ผู้ให้เจ็ดร้อยก็มีผู้หกร้อยก็มี หมดตมาได้เขามาซื้อมานี่
อืม
ว่าเลยยางหาซื้อหรอก ทั่วกับนี่เลย เออเขียนไว้เขียนไว้เขียนไว้
เออ แม่นอยู่แม่นอยู่ในเมียงบ่ได้ย่างซื้อดอก
บ่
เอาโทรเอาก็ได้แล้ว
มาอยู่โรงงานใช้ผีนอนลูกให้
อืม
มันเป็นหัวหน้าอยู่หัน มันก็ถือผู้ว่าได้ลูกของก็ได้ มันเอาหลายสื่อตัวละบัดนี้
หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสามมีบ่ล่ะลอตเตอรี่
ไม่มีได้หาหามึงอย่างนี้นั่งนี่บ่
เจ็ดสามมันหมดแล้วค่ะ
หนึ่งเจ็ดสาม
เจ็ดนะ เจ็ดสามหมดแล้วท่าน
ยังแต่สามเจ็ด
แน่
มีแต่สามเจ็ดเจ็ดสามหมด
ไปมาได้ใส่
อืม
ไม่รู้ มา
แต่สามเจ็ดที่ใส่ละสาม
เจ็ดสามเจ็ดเนาะครับเนาะเลขปู
ค่ะ
เลขปูสี่หกเนาะครับเนาะท่านผู้ชม
ของใหญ่เงินเฮียขายทางเด้อ
สามเจ็ด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อ ให้มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไป
มองให้ก็
หนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ด
คลิปนี้สวัสดีครับ